สวยสวย โอเค วันนี้เรามาเปลี่ยนยางรถไฟฟ้านะครับ นี่คันนี้เลยครับคันนี้ ทีเนี้ย ยางเส้นเนี้ยมันรั่วด้านข้างนะครับรั่วด้านข้างตรงนี้ รั่วตรงนี้2จุดนะครับตัวเนี้ยมันเป็นรอยแยกนะครับจุดที่1จุดที่2นะครับรั่ว2จุด รั่วแบบซึมๆนะครับ แบบว่าเติมลมไปเนี่ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับกว่าที่มันจะอ่อนนะครับ ลมมันก็ค่อยๆรั่วค่อยๆรั่วทีละหน่อยนะครับ เราก็เปลี่ยนยางใหม่นะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้ผมสั่งมาจากในแอปนะครับในแอปดังนะครับเดี๋ยวบ้านผมนี่มันไม่มีขายนะครับต้องสั่งมาจากในแอป ก็ดูเบอร์มันจะ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นเบอร์14นะครับนี่เบอร์14ขอเบอร์14 14คูณ 2.50 นะครับ ก็คือ จักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันนับวงนอกนะครับวงนอก เนี่ยมันนับจากวงนอกนะครับไม่ได้นับวงในนะครับนี่14นิ้ว เนี่ยอันนี้คือวัดจาก วัดวงนอกนะครับ ขอบนอกเนี่ย จากฝั่งนี้ มาฝั่งนี้มันได้14นิ้วแต่ถ้า ขอบในเนี่ยมันได้แค่10นิ้วเองนะครับ บางทีแล้วก็งงว่าเฮ้ยมันขอบ14แต่ว่าทำไมมันเล็กจังนะครับคือ รถไฟฟ้าเนี่ยมันวัดจากขอบนอกนะครับไม่ได้วัดขอบใน แต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์มันจะวัดขอบในใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้เราได้ไปแล้วรุ่นนี้มันเป็นยางเรเดียนไม่มียางในนะครับเราก็จะประกอบเลยนะครับอันนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับถอดมารอได้ 3-4 วันแล้วนะครับ ก็ได้หาซื้อแถวนี้มันไม่มีก็เลยได้สั่งในแอปมานะครับ เส้นหนึ่งก็ ประมาณ2ใบแดงครึ่งนะครับ2ใบแดงครึ่งนะครับก็ถือว่าไม่แพงเราก็จะมาประกอบกันนะครับ เราจะปล่อยลมออกก่อนนะครับ ปล่อยลม นี่ใช้ตะปู ก็งัดออกได้เลย งัดยังไง งัดอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ลงดีกว่า ดันขอบให้ลงนะครับ ดันให้ลงขอบให้หมดแล้วก็จะได้งัดตรงนี้ได้ <laughs> โอเค ที่จริงมันก็งัดง่ายนะครับมันยางมันไม่ได้แข็งอะไร ยางมันนิ่มๆ มันไม่มียางในครับแต่ว่า ยางมันก็นิ่มๆไม่ได้แข็งเหมือนยางมอเตอร์ไซค์ เนี่ยออกมาแล้ว แต่ฝั่งนี้มันมีสายไฟอยู่เราต้องระวังอย่าให้สายไฟขาดนะครับ งัดออกมาใช้แรงนิดนึงโอ้งัดไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาเทียบกัน นี่ขนาดเท่ากันเลย เท่ากันเด๊ะ อันนี้เขา ยางเนี่ยเขาแบบว่า มีตัวรองมาให้นะครับนี่รองมาให้แล้ว นี่มันมีตัวรองยางมาให้นะไม่ให้ยางมันแฟบ ก็ดีนะครับมันรองไว้ไม่ให้ยางแฟบ ถ้าไม่รองไว้นี่เดี๋ยวยางมันแบน แบนแต่ก็ สูบลมไม่เข้าอีก อันนี้อยู่ฝั่งไหนนี่ อ๋อ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่อันนี้อยู่ฝั่งซ้ายอันนี้อยู่ฝั่งขวานะครับ เราเวลาใส่เราก็ใส่ อย่าลืม โอเค เอา อันนี้อยู่ฝั่งด้านซ้ายแล้วก็หันยางมาทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวหันลายผิดนี่ยุ่งเลย อันนี้ใส่ไปก่อน ของรถไฟฟ้าเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับเปลี่ยนเองได้ ขอบมันก็นิ่มๆนะครับ ไม่ได้แข็งอะไร แต่เวลางัดนี่เราก็พยายามอย่าให้มันโดนขอบยางมันเป็นรอย ถ้าขอบยางเป็นรอยนี่ ก็จะเก็บ ลมไม่อยู่อีกนะครับ เนี่ยผมใช้มือบีบยังได้เลยนะครับใช้มือบีบยังได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้แข็งอะไรมาก ไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่ถนัด <laughs> ใช้นี่งัดดีกว่า ดู ฝั่งนี้ใส่ยากหน่อย จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่นะรถไฟฟ้า ส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ ไล่ฝั่งนี้ให้ลงขอบ ไล่ให้ลงขอบแล้วก็บีบตรงนี้ลงไป ใช้แรงนิดนึง เรียบร้อย ไม่ต้องใช้เหล็กงัดยางเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทาจระบีสักหน่อย ไม่ต้องทาก็ได้นะครับ ผมมีเนย เดี๋ยวผมทาเนยดีกว่า อันนี้เป็นเนยนะครับเนยทำให้ขึ้นขอบล้อได้ง่ายแล้วก็พอเนยมันแห้งปุ๊บมันก็จะแข็งโป๊กเหมือนกัน ทาเนยให้มันขึ้นขอบล้อสักหน่อย ถ้าเพื่อนไม่มีก็ไม่ต้องทาก็ได้นะครับเติมได้เลย รับรองไม่รั่วแน่นอน เอาละ เดี๋ยวเรามาเติมลมกัน อันนี้เราจะหันไปทางไหนนี่ หันมาทางนี้เนาะ หันมาทางนี้แหละ ยางใหม่นี่ผมว่าเติมลมง่าย อ้าวไม่ได้ใส่ซอน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ใส่ลูกศร ยังไม่ได้ใส่หัวศรนะครับ เอาละ1 2 3มาลุ้นกัน เติมไม่ถนัดไป ยางใหม่เนี่ยมันเติมง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เขาใส่ตัวนี้มาให้แล้วมันรองยางไว้ไม่ให้ยางมันแฟบนะครับ การยางแฟบ ไม่ให้ยางมันแบน เติมเข้าไปแข็งๆหน่อย ไม่รั่วแน่นอนนะครับ เติมไปสัก32 33นี่แหละ32 33แล้วกัน ยางหลังนี่ผมจะเติมเผื่อไว้นิดนึง นี่ประมาณสัก33นะครับ33มันที่จริงมันก็ใส่ง่ายนะครับ อันนี้รั่ว หัวสอนรั่วนะครับ <laughs> เอาใหม่ เดี๋ยว ตอนแรกก็ไม่รั่วนะ อ๋อขันไม่แน่นนะครับ ขันหัวสอนไม่แน่นมันก็เลยรวมก็เลยรั่วตรงนี้ด้วย ตรงนี้โอเคละ โอเค เห็นไหมครับก็ไม่ยากนะครับเพื่อนเปลี่ยนเองได้เลยนะครับสำหรับ เปลี่ยนยาง รถไฟฟ้านะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือแล้วก็ประกอบใส่รถได้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ บางคนตัวเนี้ย เราต้องถอดน็อตถอดน็อตออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ถอดน็อตออกมาก่อนเนี่ย จังหวะที่เราใส่ล้อเนี่ยมันจะหักได้นะครับ ถอดน็อตออกมาก่อน เลื่อนไปเลื่อนมาได้ น็อตยึดนะครับ น็อตยึดล้อไม่ให้มันหลุด ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ส่วนสายไฟ เนี่ยมันต้องใส่ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยเวลาที่เราจะสะดวกเนี่ยเราต้องถอดสายไฟออกมาก่อนนะครับ เนี่ยผมก่อนที่เราจะถอดเราก็ต้อง mark ไว้นะครับ mark ตำแหน่งไว้ เวลาที่ใส่เราจะได้ใส่ได้ถูกนะครับ หรือว่ากรณีที่เรากลัวเราจะใส่ผิดแล้วก็ถ่ายรูปไว้นะครับ ถ่ายรูปไว้เวลาที่เราใส่ประกอบมันจะได้ประกอบได้ถูกต้องนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียบสายผิดอีกนะครับ ตรงนี้สายไฟ สีอันนี้ผมใส่ตามสีเดิมนะครับ สี ฟ้ากับสีเขียวนะครับ สีเหลืองกับสีเหลืองแล้วก็สีเขียวกับสีฟ้านะครับ ไม่แน่ใจว่าใส่ถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ตอนที่ถอดเนี่ยผมก็ mark ตามตำแหน่งนะครับ ตอนที่ถอดเนี่ยก็คือตำแหน่งนี้เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามา test กัน เปิดสวิตช์กุญแจ สุดท้ายแล้วเราก็มาใส่เบาะ ตรงนี้มันจะมีตัวล็อก มันจะมีเขี้ยวอยู่ มันจะเป็นตัวล็อกลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ สวมลงไปแล้วก็ดันออกมานะครับ แล้วก็ดันมันทีนี้ ล็อกเสร็จแล้ว แล้วก็ มันจะมีตัวนี้นะครับ เอาไว้ล็อกด้านหน้า เสร็จแล้วก็ขันน็อต
ใช่ไหม